ไปติดตามข่าวต่อไปนะครับและว่าในช่วงแก้ประเด็นนี้เราคุยกันถึงเรื่องโครงการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพพระสงฆ์นะครับ
อืมครับ
ไปกันที่นครศรีธรรมราชกันบ้างครับเขามีการติวแคมโครงการพระบริบาลภิกษุค่ายประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชครับเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้นมีความรู้และก็ทักษะในการส่งเสริมสุขภาพสามารถช่วยเหลือดูแลพระภิกษุด้วยกันได้นะครับ
อืม
นายอภินันท์เผือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์เปิดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุค่ายประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกฉลองพระชนแปดรอบนะครับโดยสถาบันพระบรมราชชนกหมอไม้กับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชเป็นผู้จัดโครงการเพื่อให้พระภิกษุที่เข้ารับการอบรมมีองค์ความรู้และก็ทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคและก็ทักษะในการบริบาลพระภิกษุคายโดยมีพระภิกษุสามเณรจากวัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าอบรมครับระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนสองร้อยสี่สิบรูปครับ
อืม ถือว่าเยอะนะครับโครงการนี้พูดง่ายๆก็คือให้พระช่วยดูแลพระนั่นเองนะครับ
ครับ
นายสุทัศน์เฮมธานนท์ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชกล่าวว่าปัจจุบันพระภิกษุสามเณรกำลังประสบปัญหาสุขภาพโรคที่พบมากที่สุดห้าอันดับแรกเป็นโรคเรื้อรังทางเม็ดได้แก่โรคมะเร็งโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตวายเรื้อรังและจากการศึกษาพบว่าพระภิกษุส่วนใหญ่อาพาธด้วยโรคกระเพาะอาหารรองลงมาคือความดันโลหิตสูงปวดหลังปวดเอวไขมันในเลือดและข้อเสื่อมโรคเหล่านี้มีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและประสิทธิภาพในการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ
ดังนั้นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชก็เลยจัดการอบรมพระบริบาลภิกษุคายประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทยครั้งนี้ครับเพื่อให้พระภิกษุเทข้าวรับการอบรมมีองค์ความรู้และก็ทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคการบริบาลภิกษุคายโดยมีวิทยากรจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชและโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชมาให้ความรู้และก็ฝึกปฏิบัติครับ
อืม โครงการดีๆแบบนี้นะครับถือว่ามีประโยชน์มากเลยทีเดียว